เอายัง เนี่ยได้แค่นี้เองอะ
เอาแล้ว
น้ำไม่ค่อยเข้า ไปทำอะไรก็ทำเหลือแค่นี้ ปาไป
ลูกโป่ง บันไดที่ลมบิวทำแบบโยนแล้วก็ปาตอนอาบน้ำอ่ะ
ทำไง ก็พุ่งเข้าหน้า โอ้ฝนจะตกแล้วพี่พอสดูเมฆดิดำเลย
ไปไอ้
ไม่หลุดอ่ะ ไปเก็บมาเลย
ข้างไหนที่ไหนแม่
ก็นี่ไง ดูฟ้าร้องแล้วพี่พอส
มาลองแล้วก่อน
ดูเมฆเมฆดำแล้ว
มาก่อน ให้สะอาดอีกแล้ว
เอาลูกใหม่ดิลูกนี้ไม่แตกหรอก โอ้แตกเลย
หนูยืนเก่งๆก็แตกแล้วอะ ไอ้ไหนที่ไหนเนี่ยเราจะไม่ได้ ใครดู เราจะไปวันตรงนู้นเลย
ไปไหนเดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อน
ดู โอ้โห เฮ้ยแมวมา
ไหนแมวโอ้เพื่อนพี่พอสมาแล
พี่พลอยมาแล้วพี่พลอยมา
้ว มามาพี่พอสมาเล่นให้จบจบเร็ว
ให้แม่มาก่อน หรือไปเอาเอาสามเอาเลย เอาสี่ เอาสามเอาเลยจ้า ไอ้ จ้า เจ๋งเลย มันจะส่งรูปเร็วเฮ้ยในรอบนี้เราเจอเยอะเป็น กูเก่งดีเลย
ยังไม่ทันโยนก็แตกแล้วเออ ไปพอแล้วฝนตก
โอ้ยอยากไปตอนนี้